พามารู้จักกับโรงรับจำนำกทม ตัวช่วยทางการเงินของคนกรุงเทพ เงินขาดมือเมื่อไหร่ ให้นึกถึงที่นี่ มาดูให้เคลียร์ครับ ภาพโรงรับจำนำที่เราดูในหนังสมัยก่อนเนี่ย ภายในมันจะดูทึมๆ น่ากลัวน่ากลัวใช่ไหม เอาจริงๆ โรงรับจำนำตอนนี้เดินเข้ามาแล้วดูปลอดภัย สว่าง ดูดี เหมือนเดินเข้าธนาคารเลยอะใครอยากเข้ามาใช้บริการ ง่ายนิดเดียว เตรียมของที่ต้องการจำนำและบัตรประชาชนใบเดียวก็เข้ามาได้เลย ที่นี่รับจำนำประเภท ทอง เพชร นาค เงิน เครื่องประดับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง ใครที่กำลังช็อต ก็ลองแวะเข้ามาประเมินราคาก่อนได้นะ และที่สำคัญอัตราดอกเบี้ยของที่นี่ เริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า สตางค์ต่อเดือนเอง ถูกเกิน ตอนนี้มีโปรลดดอกเบี้ยพิเศษต้อนรับเปิดเทอม หรืออาจจะเข้าไปดูโปรโมชั่นอื่นๆได้ที่เพจ สถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครได้เลย โรงรับจำนำกทม เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดถึงสิบหก นาฬิกา ไม่มีพักเที่ยง ค้นหาสาขาใกล้บ้าน ยี่สิบสอง สาขาทั่วกรุงเทพ ได้ที่ คิว อาร์ นี้เลยครับ